สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มาแล้วเลขเด็ด ปฏิทินจีน งวด 1 กุมภาพันธ์ 66 มาแล้วเลขปฏิทินจีน งวด 1 กุมภาพันธ์ 66 เรียกได้ว่าเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 1 วันเท่านั้น กับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เดือนที่ 2 ของปี 66 สำหรับวันนี้เราก็มีเลขมาฝากกันอีกเช่นเคย เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่างไรก็ตามทั้งหมดเป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน โดยเป็นเลขปฏิทินของ Facebook อ้อมเบอร์มงคล 1 กุมภาพันธ์ 66 4 6 40 06 48 86 43 36 อย่างไรก็ตามเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ และสำหรับงวดรางวัลวันที่ 17 มกราคม 66 ที่ผ่านมาคือ รางวัลที่ 1 812 519 เลขหน้า 3 ตัว 443 389 เลขท้าย 3 ตัว 849 564 เลขท้าย 2 ตัว 47 ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ